กำลังเล่นเกมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยเก่งไทยทำค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เต้บินจากกรุงเทพมหานคร มาที่นี่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ เพราะว่าเต้ได้ข่าวมาว่าที่นี่มีเด็กติดเกมค่ะคุณผู้ชม ติดเกมจนกระทั่งสามารถสร้างเกมเล่นเองได้เลยนะคะ แต่ว่าเกมนี้จะเป็นแบบไหนมีลักษณะยังไง แล้วเกมนี้แตกต่างจากเกมในปัจจุบันขนาดไหน ตามเต้ไปพูดคุยกับน้องเขาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพลวัฒน์ เดียนกองนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Image Engine นะครับ แล้วก็รอบๆนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องทำงานของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็ตัวโครงการเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ แล้วก็อันนี้คือทีมงานของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Artheland อยู่ครับ Motivation หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยของผมเนี่ยผมคิดว่ามันมาจากหลายแหล่งมากนะครับ คือวันนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมยังยืนแจกใบปลิวอยู่หน้าตลาดนัดที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับแลกข้าวแค่จานเดียวนะครับ ซึ่งสมัยเด็กผมเนี่ยตัวจี๊ดอ่ะเขาบอกเลยเพราะว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยมันเป็นพวกที่เอากูไม่กลับแล้วนะครับผมเพราะว่าพฤติกรรมหรือว่าวิธีการเรียนหรืออะไรเงี้ยคือเราติดเกมไงนึกออกไหมครับเราเป็นเด็กติดเกมในสายตาของญาติในสายตาของเพื่อนคือเราเป็นเด็กติดเกมเราแม่งไม่มีอนาคตแล้วเราไม่อยู่ในสายตาเขาเราไม่ใช่พวกเดียวกันกับเขาโตขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็เริ่มทำเกมเริ่มคือผมหาเงินจากเกมได้แต่เขาก็จะมองว่ามันก็ไร้สาระอยู่ดีนะครับผมมันทำลายชีวิตคนมันอันนั้นคือวิธีการคิดของเขานะครับผมจน เริ่มเข้ามหาลัยนะครับคือผมทำธุรกิจมาตลอดนะครับทำมาหลายอย่างแล้วก็เจ๊งมาทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่เอาแคตตาล็อกไปขายที่โรงเรียนนะครับก็โดนเพื่อนโกงนะครับเอาของไปขายที่โรงเรียนก็โดนครูยึดแบบนี้ครับโตขึ้นมาหน่อยทำเว็บไซต์นะครับผมทำสามเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับเกมสมัยก่อนทำไปได้ไม่กี่เดือนก็บริษัทที่เขาให้ hosting เนี่ยเขาก็เจ๊งนะครับเว็บผมก็ไปด้วยเลยถัดมาก็เปิดเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับรายได้ก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า พอทำไปได้สักพักมันก็มันก็เหมือนกับอย่างอื่นนะครับคือเกิดการทะเลาะกันภายในก็ล่มไปอีกนะครับฟาร์มของขายจ้างเพื่อนมาฟาร์มของขายอันนั้นก็ ผ่านไปไม่กี่เดือนพวกนั้นก็โดนไล่ออกหมดหมายถึงว่าเรียนไม่จบสักคนนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นตลอดผมทำอะไร หรือว่าผมไปเกี่ยวข้องกับชีวิตใคร คือชีวิตเขาก็จะพังไปเลย ธุรกิจเขาก็จะพังไปเลย มันก็เหมือนกับ เอ๊ะหรือว่าเราเป็นตัวซวยจริงๆนะครับ หรือเปล่านะครับ จนกระทั่งเข้าปีสี่ แล้วก็มีโอกาสได้ทำโครงการหรือว่าได้เรียนวิชา Senior Project นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ผมทำแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่นะครับ มันสร้างบางอย่างได้จริงๆ มันทำให้เกิดบางอย่างได้จริงๆผมเนี่ยชอบเล่นเกมอยู่แล้วไม่ต้องสงสัยนะครับ คือถ้าไปถามเด็กติดเกมคนไหนเนี่ยเขาก็จะบอกเหมือนกัน คือคลั่งไคล้มากจนสามารถแบบอยู่กับมันได้แบบ สิบ ยี่สิบ ชั่วโมงโดยไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องกินไม่ต้องนอนนะครับ ลืมวันลืมคืนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นั่นคือผมในตอนนั้นนะครับ แล้วด้วยความที่ว่าผมหลงใหลในศาสตร์ด้านนี้เนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทำเกมให้คนอื่นเล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลยอาศัยวาดลงในกระดาษเอานะครับ โตมาหน่อยก็เริ่มหัดวาดภาพนะครับ ทำ สาม ดี เองคนเดียวนะครับ จนกระทั่งมีโอกาสได้มาประกวดสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งวันนั้นแหละคือวันที่ผมได้เริ่มเขียนโค้ดนะครับ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความกระหายที่จะทำบางอย่างขึ้นมามากกว่านะครับ เพื่อไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมยอมที่จะเป็นใครก็ได้นะครับ ทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าผมต้องวาดภาพ โอเค ผมวาดภาพ ถ้าผมต้องเขียนโค้ด ผมเขียนโค้ด ผมคลั่งไคล้เกินกว่าที่จะมีอะไรมาหยุดผมได้ทั้งนั้นนะครับ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็กลายเป็นโปรแกรมเมอร์ซะงั้นนะครับ เพียงเพราะว่าผมติดเกมนะครับ เพียงเพราะว่าผมต้องการที่จะเปลี่ยนเกมเนี่ยให้มันเป็นในแบบของผมแค่นั้นเองครับซึ่งเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านหนึ่งด่านสองด่านสามไปเรื่อยจนมันจบใช่ไหมครับ อันนี้คือเกมแบบที่เรารู้จักกัน หรือแบบที่สองก็เป็น Open World ก็เป็นโลกกว้างๆ แต่ว่าเมื่อพี่ทำภารกิจอะครับ พี่ทำเริ่มตั้งแต่ภารกิจแรกไปจนถึงภารกิจสุดท้ายเกมมันก็จบ ซึ่งมันก็จบแค่นั้น อันนี้คือเกมแบบแบบเดิมที่เรารู้จักกัน แต่ Artheland เนี่ยมันต่างตรงที่ว่าเกมเนี่ยมันออกแบบมาให้จบไม่เป็นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันเรียนรู้แล้วก็สร้างตัวมันเองขึ้นมาได้ตลอดเวลาจากข้อมูลของผู้เล่นเอง อันนี้มันเป็นเกมวางแผนใช่ไหมครับ ถ้าพี่เล่นเกมเนี่ยบางทีพี่เก็บทรัพยากร พี่พาคนของพี่ไปสู้แบบนี้ครับ หรือว่าพยายามป้องกันเมืองของพี่จะด้วยวิธีการอะไรก็ตามนะครับ เอ ไอ เนี่ยเราฝัง เอ ไอ เข้าไปแล้วมันก็จะคอยเรียนรู้เนี่ยพฤติกรรมของพี่แล้วก็ปรับหรือว่าบิดตัวเกมให้เป็นเป็นในแบบที่พี่ต้องการจริงๆ ซึ่งบางทีพี่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ ซึ่งอันนี้คือความพิเศษของมันนะครับผม มันบิดตัวมันเอง มันปรับตัวมันเองได้ตลอดเวลาเพื่อให้เหมาะกับคนที่กำลังเล่นมันอยู่นะครับ นั่นแหละครับคือ Artheland
สวัสดีครับ ผมชื่อวิทวิทย์ศรีตะวันนะครับ ตอนนี้ผมเป็น ทรี ดี Artist อยู่ที่บริษัท Image Engine ครับ ผมก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่ดีไซน์จากภาพ สอง มิติครับ แล้วก็เอามาทำเป็นภาพ สาม มิติต่างๆครับ แล้วจากนั้นก็จะส่งต่อให้พี่พลวัตเอาเข้าไปประกอบทั้งหมดเข้าเป็นเกมครับผม ทำพวก asset ต่างๆ ที่อยู่ในเกม Artheland นะครับ ก็คือถ้าเปรียบเป็นรถอะครับ ผมก็จะทำพวกโครงรถหรือว่าตัวขับเคลื่อนพวกล้อต่างๆ ที่ทำให้เกมมันสมบูรณ์ขึ้นครับ สวยงามขึ้น นี่ก็จะเป็นกระบวนการทำงานหลักๆในแผนกของผมครับ
สวัสดีครับ ผมธนัทจิระนานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเนยครับผม ผมทำหน้าที่เป็น ทู ดี Asset ครับผม เป็นคนคอยดีไซน์ character แล้วก็ concept art ต่างๆ ให้กับ ทีม ทรี ดี ครับผม ขั้นตอนการทำงานของผมนะครับ ก็คือการดีไซน์ character ออกแบบว่า character แต่ละตัวจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน และเส้นทางมันเป็นยังไง character แต่ละตัวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามเนื้อเรื่องแล้วก็สไตล์ของตัวละครด้วยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการดีไซน์พวก concept art ของ Landscape หรือว่า Environment ต่างๆ สำหรับเกม Artheland นะครับ ก็ขอฝากทุกคนติดตามตัวเกม แล้วก็ฝากเก็บไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนับสนุนแล้วก็ลองเล่นเกมกันดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนิสาวิไลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ เป็นเลขา เป็นผู้จัดการทั่วไป เป็นคนจัดการทำบัญชี แล้วก็เป็นผู้ประสานงานค่ะ ในส่วนของเกม Artheland นะคะ มีหน้าที่ในการดูแลเว็บไซต์ของตัวเกม Artheland ค่ะ ประสานงานทั่วไปค่ะ จัดไปไล่ตัวเกมให้กับทุกคน แล้วก็คอยกำหนดตารางเวลา แล้วก็รักษามาตรฐานของทุกคนค่ะ
คือจริงๆแล้วเกมแนวนี้มันมีออกมาเยอะมากพวกเกมการศึกษานะครับเขาทำเกมขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ถามว่าสิบบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้คือมันไม่ใช่เกมครับนึกออกไหมครับแล้วเด็กก็ไม่เล่นเพราะอะไรเพราะมันไม่สนุก สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างคือเราทำเกมที่มันสนุกด้วยและให้ความรู้ด้วยซึ่งเราแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ ให้ความรู้สำหรับเด็กสองเราให้ความสนุกด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะให้ความรู้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำให้เขาสนุกก่อนเพราะถ้าเขาไม่สนุกเนี่ยเขาก็ไม่เล่นตั้งแต่แรกจบใช่ไหมครับทีนี้ในส่วนของการให้ความรู้มันให้ได้ยังไงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น soft skill นะครับหรือว่าเป็นทักษะพื้นฐานทั่วไปอันนี้เราให้ได้ชัดเจนอยู่แล้วผมจะยกตัวอย่างนะครับ เด็กเนี่ยในเกมเนี่ยเขาจะได้รับบทเป็นผู้ดูแลหมู่บ้านใช่ไหมครับเขาก็สามารถที่จะสร้างบ้านสร้างฐานนู่นนี่นั่นได้ปลูกข้าวทำฟาร์มพวกนี้ เอ ไอ มันรู้ว่าโอเคคนนี้ชอบปลูกข้าวปลูกแต่ข้าว เอ ไอ ส่งตั๊กแตนลงนาข้าวเลยบึ้ม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ <laughs> มันจะมีน้องสองกลุ่มที่แบ่งที่ตามงานวิจัยที่มันแบ่งชัดเจนมากคือน้องกลุ่มแรกเนี่ยพอตั๊กแตนลงนาข้าว เขาเลือกที่จะเผานาข้าวทิ้งทั้งนาครับ เพื่อกำจัดตั๊กแตน ในขณะที่น้องอีกกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะไปเกณฑ์ชาวบ้านมาแล้วก็จับตั๊กแตนไปทอด แบบนี้ครับนี่เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับ หรือตัวอย่างที่สองนะครับในหมู่บ้านเนี่ยบางทีหมู่บ้านของน้องเนี่ยไม่มีน้ำนะครับเด็กคนหนึ่งก็พยายามที่จะเอาคนเนี่ยไปตักน้ำถือกลับมาเป็นกระแป๋งของเขาถือกลับมาเรื่อยๆตักมาเรื่อยๆในขณะที่เด็กอีกคนหนึ่งเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับสร้างสะพานส่งน้ำแบบโรมันนะครับ ตั้งแต่ตัดภูเขาเข้ามาเลยจนถึงหมู่บ้านเขาซึ่งเนี่ยครับเนี่ยมันคือความคิดสร้างสรรค์มันคือวิธีการแก้ปัญหาพวกนี้ครับพวกนี้คือ soft skill ทั้งหลายนี่คือสิ่งที่เกมสอนนะครับมันสนุกไหมผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเด็กติดหลังจากที่ทำให้เด็กติดได้แล้วเนี่ยอันนี้เราอยากยัดอะไรก็ยัดครับมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยอยากให้เด็กเรียนก็ยัดความรู้เข้าไปเลยแบบนั้นเด็กไม่เล่นนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างเกมก่อนหน้านี้กับ Artheland ครับผม
คุณผู้ชมคะเกม Artheland เป็นเกมเสริมสร้างทักษะสำหรับเด็กที่มีอายุ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ โดยมีการใส่ เอ ไอ เข้ามาเพื่อให้เกมมีความเฉพาะเจาะจงต่อพฤติกรรมของผู้เล่นนั้นๆค่ะ โดยมีการจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมากมาย เพื่อให้เกิดทักษะและวิเคราะห์การแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผลกับคุณผู้ชม แต่กว่าที่พวกเขาจะสามารถพัฒนาเกมดีๆแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ ก็เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ด้วยล่ะค่ะ
ผมรู้จัก เอ็น ไอ เอ ได้ผ่านพี่คนหนึ่งครับแกชื่อว่าพี่สุทธิรักษ์ดวงบุรงนะครับแกเป็นเจ้าหน้าที่ของ เอ็น ไอ เอ นะครับตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เป็นปี สองพันสิบแปด ผมออกบูธอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วแกเดินไปเจอผมที่บูธซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเอาเกมไปออกบูธผมทำเกมนะครับแล้วคือคนเล่นเยอะมากแล้วคนก็มารุมเรานึกออกไหมครับพอเขาไปเจอเนี่ยเขาก็ทักแล้วเขาก็บอกว่าน้องน้องมาขลุกอะไรอยู่ตรงนี้นะครับทำไมน้องไม่เอาโครงการนี้ ไปประกวดนะครับโครงการ Open เอ็น ไอ เอ ดูล่ะผมก็รู้จัก เอ็น ไอ เอ นับแต่นั้นเป็นต้นมานะครับคือทำทุกอย่างนะครับเดินเหมือนกับเด็กเดินตามเศษขนมปังเลยนะครับ คือบางทีเนี่ยคนมีเงินมีเวลามีทุนมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะประสบความสำเร็จได้ทุกคนนะครับคือโอกาสผมเรียกว่าความถูกที่ถูกเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากซึ่ง เอ็น ไอ เอ ให้ตรงนี้นะครับเขาให้โอกาสเราในการทำงานเขาให้ทุนสนับสนุนเขาพาเราไปเปิดตัวที่นั่นที่นี่แบบนี้ครับมีคนรู้จักเรางานก็เยอะขึ้นแบบนี้ครับโอกาสที่ผลิตภัณฑ์เราหรือว่าเกมเราเนี่ยจะเข้าสู่สายตาคนทั้งโลกเนี่ยมันก็สูงขึ้นซึ่งอันเนี้ย เอ็น ไอ เอ ให้อยู่แล้วนะครับที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับก็คือทุน เอ็น ไอ เอ เนี่ยผมได้ทุนจาก เอ็น ไอ เอ มาตั้งแต่คือหลายปีนะครับผมแล้วก็ถือว่าเยอะมากนะครับ เอ็น ไอ เอ สนับสนุนเยอะมากคอยช่วยเหลือมาตลอด นอกเหนือจากทุนเนี่ยก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่อีกนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะคอยให้คำแนะนำทุกอย่าง อันนี้ผมพูดตรงๆเลย ถ้าไม่ได้เขาผมไม่รู้ว่าชีวิตผมตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงด้วยซ้ำนะครับ ผมอาจจะนั่งอยู่ในออฟฟิศที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีชื่อเสียง แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่ผมทำแบบทุกวันนี้ได้นะครับผม ผมสามารถช่วยเหลือน้องๆได้ ผมสามารถช่วยเหลือตอนนี้เราทำเป็น Social Enterprise ด้วยนะครับผม ถ้าไม่มี เอ็น ไอ เอ เรื่องพวกนี้ไม่เกิดครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพี่กิฟซิล่านะครับ แล้วก็พี่ไนท์สุธิรัตน์วงศ์บุรงค์มาตรงนี้ด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือทีมงานบริษัท Image Engine จำกัด ผู้ที่คิดค้นสร้างเกม Artheland จากเด็กติดเกมสู่คนสร้างเกมในแบบจินตนาการของเขาค่ะ และสำหรับเกม Artheland นี้ก็จะเปิดตัวออกให้ทุกๆคนได้เล่นกันในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณโครงการแปลงเทคโนโลยีเป็นทุน ภายใต้การสนับสนุนโครงการนวัตกรรมแบบเปิด สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการไทยเก่งไทยทำแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันครองขวัญพันสุรินทร์พร้อมทีมงานเกม Artheland ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ